นะครับมาถึง question ที่7นะครับของเรา ตัวนี้เดี๋ยววาดรูปให้ดูก่อนนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ S เนี่ยเป็นพื้นผิวปิดทรงกระบอกนะครับก็จะมีปิดล้อมด้วย นะครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4ตัวนี้เป็นสมการของตัวทรงกระบอกนะครับที่มันตั้งขึ้น นะครับรัศมีก็คือรูท4ก็คือ2หน่วยนั่นเองระนาบ x y ก็คือแผ่นทางด้านล่างนะครับเราก็จะมีระนาบ z ที่เท่ากับ3ปิดทางด้านบนเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้ นะครับ รูปของเรานะครับก็จะเป็นในลักษณะของตัว ทรงกระบอก นะครับ อันนี้ นะแล้วก็จะเป็นตั้งขึ้น ตัวนี้ นะครับ นะครับ ก็ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็น วงกลมรัศมี2หน่วย นะครับส่วนทางแผ่นทางด้านบนนะครับแผ่นทางด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่น z เท่ากับ3นะครับด้านล่างจะเป็นแผ่นที่ z เท่ากับ0นั่นเอง นะครับอาจจะมีแบ่งเป็น2แผ่นนะครับด้านบนกับด้านล่าง นะครับส่วนตรงขอบทางด้านข้างเนี่ยมันก็คือตัว x กำลัง2บวก y กำลัง2แล้วก็ที่เท่ากับ4นั่นเอง นะครับรูปก็จะประมาณนี้โดยที่ก็จะมีเวกเตอร์ n ที่พุ่งออกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3พื้นผิวด้วยกันก็จะมีผิวด้านบนผิวด้านล่างแล้วก็ผิวด้านขอบนะครับตรงนี้ นะ โจทย์บอกว่าให้หานะครับจงใช้ทฤษฎีบทของ divergence นะครับในการหาค่า double integral f n ds ตัวนี้ก็คือตัว flux มันนั่นเอง นะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเขียนตัวสูตรก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเราจะต้องคำนวณหาทางด้านใดกัน นะครับ ตัวนี้ f n ds นะครับเท่ากับ triple integral นะครับบน solid ของเราเนี่ย divergence f dv นะครับดังนั้นตัวนี้ของเรา มันคือการหา นะครับตัว integrate 3 ชั้นตัวนี้นั่นเอง นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องทำการหาตัว divergence f ก่อนแล้วก็มาคิดว่า dv ของเราเนี่ยจะต้องใช้พิกัดอะไรนะครับเห็นเป็นทรงกระบอกเนี่ย dv ของเราก็น่าจะใช้ตัวทรงกระบอกที่เป็น r dz dr d theta นั่นเอง นะครับตัวนี้แต่เดี๋ยวเราหาตัว divergence f กันก่อนนะครับว่ามันได้อะไรออกมา ตัวนี้เราทำการหา divergence f กัน นะครับ divergence f ก็คือที่มีการ diff นั่นเองนะครับ diff นะไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยคือการ diff เทียบ x diff เทียบ y แล้วก็ diff เทียบ z นะครับแล้วก็ f ของเราเป็น x กำลัง3 z y กำลัง 3z แล้วก็ z กำลัง 2นะครับตัวนี้ นะตำแหน่งเดียวกันคูณกันก็คือเดี๋ยวเราดิฟตามช่อง นะครับช่องแรกเป็น 3x กำลัง 2 z บวก 3y กำลัง 2 z บวก 2z นะครับตัวนี้ นะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีชุดที่เป็น 3z นะครับแล้วก็มี x กำลัง 2 บวก y กำลัง 2แล้วก็บวกด้วย 2z นะครับแปลว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ตัวพิกัด นะครับของตัวเชิงขั้วนะครับคือเปลี่ยนเป็น r กับ theta เนี่ย นะครับ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งเลยเราจะเห็นว่าพื้นที่ของเราเนี่ยถ้า projection ลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นวงกลม อย่างที่2เราก็จะมี x กำลัง2บวก y กำลัง2ที่สามารถเปลี่ยนเป็น r กำลัง2ได้ด้วย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆที่น่า นะเป็นตัวบ่งบอกว่าควรเปลี่ยนเป็น polar form นะครับแปลว่าตรงนี้ของเรา นะครับเราก็จะเลือกเป็น dv ของเราเนี่ยเลือกเป็น r dz dr แล้วก็ d theta นะครับโดยที่มี x กำลัง2บวก y กำลัง2เนี่ยเท่ากับ r กำลัง2นะครับ นะที่ x ของเราเป็น r cos theta y เท่ากับ r sin theta นะครับแต่ตรงนี้ไม่มี x y เดี่ยวๆก็เลยไม่เขียน นะครับก็จะเปลี่ยนตัวนี้แทน นะ แล้วก็ วาดรูปนิดนึงนะครับว่าเรา projection ลงมาเนี่ยมันเกิดเป็นรูปของวงกลม รัศมี2หน่วยนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นตัวขอบเขตของเราเนี่ย r ของเราเนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ในวงกลมรัศมี2หน่วยก็จะเป็น0ถึง2นะครับเซตาวิ่งครบ1วงกลมก็จะเป็น0ถึง2พาย แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่าตัว divergence f ของเรานะครับ จะกลายเป็น 3z r กำลัง2บวก 2z นะครับตรงนี้ นะเพราะว่าเราเปลี่ยน นะครับตัวนี้เป็น r กำลัง2จากคุณสมบัติตัวนี้ ดังนั้นของเราเดี๋ยวเราจะทำการ นะครับไปแทนค่ากันละ ตัวนี้โดยที่นะครับตัวพิกัดของตัว z ของเราเนี่ยนะครับแผ่นด้านล่างกับแผ่นทางด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่า z มันเป็น0กับ3ดังนั้นตัวขอบเขตของตัว z ของเราเนี่ย นั่นก็เลยเป็น0ถึง3นั่นเองนะครับว่า ตัวนี้ เราก็จะมาทำการแทนค่านะครับเราคิดทางขวานะ ก็เลยเป็น integrate 3ชั้น นะครับตัว d แล้วก็ divergence f เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น 3z r กำลัง2บวก 2z นะครับ dv เปลี่ยนเป็น r dz dr d theta นะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราใส่ขอบเขตกัน นะครับข้างนอกสุดตัวนี้เป็นของ theta ก่อน ถัดมาตรงกลางเป็นของ r แล้วก็ด้านในสุดเป็นของ z นะครับแล้วตรงนี้ก็อย่าลืมกระจาย r เข้าไปด้วยนะครับ 3z r กำลัง3บวก 2rz ตัวนี้ dz dr d theta ตรงนี้นะครับซึ่งการ integrate ตัวนี้มันไม่ใช่เป็น integrate 3ชั้น dv ที่จะว่ามีค่าเท่ากับปริมาตรของทรงตันของเราอันนี้ทำไม่ได้เพราะว่าตัวฟังก์ชันที่เราจะ integrate เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวเลขนะครับดังนั้นตัวนี้ก็เลยต้องทำการ set up พวกขอบเขตนะครับตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราทำการ integrate เทียบ z กันก่อน นะครับก็จะกลายเป็น 3z กำลัง2 r กำลัง3ส่วน2บวก 2rz กำลัง2ส่วน2นะครับ0ถึง3นะครับ2ตัวนี้ตัดกันนะครับ นะครับตอนนี้แทนค่าเข้าไปในตัว z นะครับตัวนี้3กำลัง2เป็น9 9 3 27 27 r กำลัง3ส่วน2บวก 9r นะครับถ้าใส่0ลงไปก็คือได้0นะครับก็ลบ0ก็ขอไม่เขียน นะครับถัดมาตรงนี้ของเรา integrate เทียบ r กันต่อ นะครับก็เป็น27 r กำลัง4นะครับเอา4ลงมาหารเจอ2ก็รวมกันเป็น8นะครับบวก 9r กำลัง2ส่วน2นะครับขอบเขตคือ0ถึง2ตรงนี้ของเราจะต้องแทนค่าลงไปในตัว r นะครับ ก็เป็น นะครับ2ยกกำลัง4ได้เป็น16นะครับ นะครับเดี๋ยวเขียนก่อนเดี๋ยวมันเอาไปตัด8ด้านล่างได้นะครับ บวกกับ9 2กำลัง2เป็น4นะครับเหมือนกันเดี๋ยวตรงนี้ตัด2ด้านล่างได้ นะครับส่วนลบ นะครับแทนค่าตัว0ลงไปเดี๋ยวมันจะได้0ก็ไม่เขียน นะครับตัวนี้ มาคิดเลข ครับตัวนี้เหลือ2ตัวนี้ก็จะเหลือ2 ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราคิดเลขกันก็จะกลายเป็น2คูณ27เป็น54บวก2คูณ9บวกกับ18นะครับ d เซตา54บวกกับ18ได้เป็น72นะครับ integrate เทียบเซตาก็เป็น72เซตา ใส่0ถึง2พาย นะครับตัวนี้ก็ เป็น72คูณ2พายนะครับลบกับ0คูณ72ก็คือลบ0นั่นเองก็จะได้เป็น144พาย นะครับตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโน้ตไว้นิดนึงที่เมื่อกี้มีการเกริ่นเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันเป็น integrate นะครับเป็น integrate 3ชั้นนะครับแล้วก็ dv นะครับก็คือถ้าเกิดด้านในเป็นตัวเลขเนี่ยสามารถดึงออกมาได้มันก็จะเจอเป็น integrate 3ชั้น dv ตัวนี้ มันจะมีค่าเท่ากับปริมาตร นะครับรูปทรง3มิติของเรา นะครับตอนนี้ก็จะสามารถที่จะใช้สูตรดั้งเดิมของเราได้นะครับที่เป็นสูตรทรงกระบอก ก็คือ pi r กำลัง 2h นะครับหรือจะเป็นพวกปริซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นปริซึมรูปกล่องที่เป็นฐานสี่เหลี่ยมฐานสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับก็จะออกมาเป็นแนวพื้นที่ฐานคูณกับความสูง นะครับจริงๆพวกเนี้ย นะรูปทรงกระบอกอย่างเงี้ยก็ นะครับ v เท่ากับ pi r กำลัง 2h ใช่ไหมหรือถ้าเกิดเป็นรูปทรงนะครับกล่องสี่เหลี่ยม กล่องสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ นะครับ v ของเราจะเป็น พื้นที่ฐาน คูณสูงนะครับพื้นที่ฐานตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆอย่างอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปหาพื้นที่ฐานก่อนแล้วก็คูณความสูงได้เลย นะครับ นะหรือถ้าเกิดมันเป็นรูปของตัวทรงกลมนะครับตัวนี้ v ของเราก็จะเป็น4ส่วน3 pi r กำลัง3นั่นเอง นะครับโดยประมาณนี้คร่าวๆนะครับ